มือในส่วนของงบประมาณในพื้นที่ที่เราจะขับเคลื่อนไปเรื่อยๆนะครับในตรงนี้เราก็สามารถทำในส่วนของปี 70 อะไรต่างๆได้เลยนะครับ 69 เนี่ยเราก็มีอยู่นะครับเราก็ เป็นเรื่องของฟังก์ชันที่จะเข้าลงมาขับเคลื่อนเหมือนที่ผมไปที่ภาคอีสานไปในเรื่องของเกษตรสมัยใหม่เพราะเรารู้ว่ามันอยู่ไม่ได้มัน ผมฟังปัญหาของเขาจนผมจะเกษียณมันก็ยังปัญหาเดิมโอ้โหอย่างนี้มันจะไปยังไงแล้วพอดีก็เห็นที่ทางท่านประธานบอร์ดสภาพัฒน์ท่านพูดแล้วก็ท่านประธานหอการค้าเราก็อยากจะขับเคลื่อนตรงนี้อย่างตรงภาคตะวันออกเมืองผลไม้ต่างๆเหล่านี้เราก็อยากจะผลักไปให้มันชัดเจนณวันนี้เนี่ยเราก็ไม่ได้ยกระดับในเรื่องของคุณภาพในเรื่องของประสิทธิภาพการผลิตเลยพอดีจีนเปิดตลาด ทุเรียนก็เลยขายได้ต่างๆเหล่านี้เหมือนอย่างผมเป็นคนแม่กลองเนาะณวันนี้เนี่ยส้มโอก็ไม่จำกัดเหมือนกัน ส้มโอขาวใหญ่ ของแม่กลองเนี่ยรับเต็มที่ไปเลยแบบ ไปแบบไม่ต้องดูอะไรกันเลยอ่ะแต่มันไม่ยั่งยืนไงณวันนี้มันจะต้องใช้เทคโนโลยีเข้ามาแล้วในเรื่องของการควบคุมคุณภาพต่างๆแล้ววันนี้เรายังเห็นในเรื่องหนอนทุเรียนอยู่อะไรต่างๆเหล่านี้เหมือนคราวสมัยนั้นผมตามท่าน อะไรอะรัฐมนตรีสุวิทย์เมสินทรีย์มาที่ตามตอนครม.มาดูอะไรมาดู ทำแมลงวันทองให้เป็นหมันโอ้โหตายแล้ว <laughs> ผมฟังแล้วผมก็หนาด <laughs> จริงๆวันนั้นเนี่ยผมตามมาตอนสมัยครม.ที่เนี่ย มาดูโครงการ ทำให้แมลงวัน